ชุมชนคุณธรรม ชุมชนตะเคียนเตี้ย ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 3 บ้านหนองพลับ ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆ ที่มีเรื่องราววิถีชีวิตและวัฒนธรรมน่าสนใจให้ค้นหา ให้ความสำคัญกับธรรมชาติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ทุกวันนี้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ร่วมใจกันแบ่งปันความรู้ให้กับนักท่องเที่ยว
ชุมชนตะเคียนเตี้ยเราก็เป็นชุมชนที่รวบรวมชาวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านนะแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องวัดนะคะเรื่องโรงเรียนนะคะเพื่อส่งเสริม การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะอย่างเช่นกิจกรรม วิถีวัฒนธรรมนะคะศิลปะพื้นบ้านอาหารพื้นบ้านนะคะความโดดเด่นของเราก็คือตอนนี้เรามีเรื่องการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาส่งเสริม ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนรวมถึงนำมาต่อยอดในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยค่ะบ้านร้อยเสานะคะก็เป็นบ้านแฝดสองหลังนะคะเป็นบ้านของคุณแม่ทรัพย์กับคุณน้าสิงห์ซึ่งสองท่านเนี่ยเป็นฝาแฝดกันเปิดให้กับเด็กๆและเยาวชนในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในตะเคียนเตี้ยเองหรือว่าในเมืองพัทยา มาเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของคนที่อยู่เป็นท้องถิ่นคนชลบุรี บนบ้านปัจจุบันก็ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านด้วยนะคะก็เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะของสะสมสมัยรุ่นปู่ย่าตายาย ก็เอามาจัดโชว์จัดแสดงไว้ให้กับผู้ที่สนใจขึ้นไปเยี่ยมชม นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้บริเวณบ้านร้อยเสาก็เป็นลานกิจกรรมด้วยสำหรับให้กับเด็กๆเยาวชนนักเรียนนักศึกษาหรือคณะศึกษาดูงานหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในชุมชนของเราได้มาร่วมทำกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะพื้นบ้านการตัดพวงมโหตรการพับกุหลาบใบเตยการทำของเล่นจากทางมะพร้าวนะหรือไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารการกินอย่างเช่นอาหารพื้นบ้านของเรานะคะแกงไก่กะลาซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อ เพราะว่าชาวบ้านทุกคนนะรู้จักกันหมดเลยกินมาตั้งแต่สมัยโบราณนอกจากจะมีบ้านร้อยเสานะคะมีวัดเวฬุวนารามซึ่งเป็นวัดที่สวยงามนะคะในวัดก็จะมีโบสถ์นะคะที่วาดภาพศิลปะฝาผนังไว้เป็นจำนวนมากสวยงามนะคะวิจิตรการตา รวมถึงวัดตะเคียนเตี้ยหรือวัดนาริกวนารามของเรา ก็มีพระอาจารย์เกจิอาจารย์ที่ร่างสังขารของท่าน ท่านมรณภาพไปแล้ว ร่างกายท่านไม่เน่าไม่เปื่อย ปัจจุบันนี้กลายเป็นทอง เพราะว่าชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ ทุกๆปีก็ชาวบ้านก็จะนำ ร่างของท่านเนี่ยมาปิดทองนะคะ แล้วก็ทำบุญ 7 วันกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านมีความร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ศรัทธานะคะ ในวัดตะเคียนเตี้ย ตะเคียนเตี้ยเราจริงๆแล้ว มีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน มีร้านอาหารนะคะ มีวัดสวยงามนะคะ มีโรงเรียนที่สามารถให้การศึกษากับเด็กๆและเยาวชนในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงชาวบ้านที่นี่ก็มีน้ำใจนะคะ ก็รักและสามัคคีกันนะคะ เพื่อความเป็นสุขของคนในชุมชนเราค่ะ
การได้เดินทางมาที่ชุมชนบ้านตะเคียนเตี้ยทำให้ได้หวนกลับไปถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย สงบ และมีความสุขใจ และยังได้รับพลังบวกจากชุมชนเล็กๆแห่งนี้กลับบ้านไปอย่างแน่นอน